ค่ะเป็นที่ทราบดีนะคะว่าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังไม่มียาต้านไวรัสตัวใดที่ถือว่าเป็นมาตรฐานการรักษานะคะ ยาต้านไวรัสทุกๆตัวที่มีในขณะนี้นะคะเป็นผลจากการศึกษาเบื้องต้นสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยก็ได้เอาผลการศึกษาเบื้องต้นนะคะมาใช้วางเป็นแนวทางการรักษาของประเทศต้องถือว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีแนวทางการให้ยาต้านไวรัสที่ก้าวหน้ากว่าประเทศอื่นมากๆเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นเราจะใช้ยาคลอโรควินซึ่งเป็นยารักษามาลาเรียเนี่ยนะคะมาใช้รักษาผู้ป่วยที่อาการยังไม่มากเท่าไหร่นะคะนอกจากนี้เราก็จะมียาที่ชื่อว่ายาฟาวิพิราเวียนะคะซึ่งยาตัวนี้เนี่ยให้ผลการศึกษาที่ดีในการฆ่าไวรัสนะคะอย่างชัดเจนนะคะซึ่งถ้ายาตัวนี้เนี่ย เราเริ่มให้เร็วเนี่ยจะสามารถป้องกันไม่ให้คนไข้เนี่ยดำเนินโรคไปเป็นอาการหนักๆได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่านี่คือสาเหตุว่าถ้าหากว่าเราเริ่มป่วยแล้วเราคิดว่าเราอาจจะเป็นโรคโควิด สิบเก้า ได้เนี่ยเราต้องรีบมาพบแพทย์เพื่อรีบตรวจตรวจและรับรับการวินิจฉัยได้เร็วนะคะเมื่อเราได้รับการวินิจฉัยเร็วเราก็จะได้รับการรักษาที่เร็วก็จะทำให้เราเนี่ยหายเร็วแล้วก็ไม่ดำเนินโรคไปเป็นอาการหนักมากๆนะคะ ในประเทศอื่นๆเนี่ยมีการใช้ยาต้านไวรัสน้อยกว่าประเทศไทยมากนะคะนี่อาจจะเป็นสาเหตุให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีผู้ป่วยที่อาการหนักเนี่ยน้อยกว่าประเทศอื่นก็ได้นะคะ อย่างไรก็ดีก็จะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งที่เข้ามาเมื่อมีอาการหนักแล้วหรือแม้ว่าจะได้รับยาต้านไวรัสนะคะแต่ได้ช้าเหล่านี้เนี่ยค่ะ บางครั้งเนี่ยเขาอาการหนักมากต้องเข้า ไอ ซี ยู นะคะ บางครั้งเนี่ยยาต้านไวรัสเมื่อให้ในขณะที่อาการหนักแล้วหรือเป็นมาหลายวันแล้วเนี่ยยาต้านไวรัสเนี่ยจะมามีประสิทธิภาพสู้เมื่อเราให้ยาในช่วงต้นๆให้ยาเร็วๆตั้งแต่วินิจฉัยใหม่ๆเนี่ยไม่ได้นะคะถ้าเป็นเร็วให้ยาเร็วจะได้ผลกว่ามาเริ่มรักษาเมื่อเป็นหนักๆแล้วหรือเริ่มให้ช้าๆนะคะ ในกรณีที่ผู้ป่วยมาถึงแล้วอาการหนักแล้วอย่างเช่นรายที่ต้องเข้า ไอ ซี ยู แบบนี้อันนี้จะต้องใช้การรักษาขั้นสูงนะคะก็มีหลายอย่างในการช่วยผู้ป่วยในการรักษาขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นการใช้ convalescent plasma ก็คือการที่เอาผู้ป่วยที่หายจากโรคแล้วเมื่อหายแล้วเขาจะสร้างภูมิต้านทานเราก็เอาสารภูมิต้านทานในเลือดของเขาเนี่ยค่ะมาให้ผู้ป่วยหนักนะคะ หรือการรักษาขั้นสูงก็เช่นการให้ยา ไอ วี ไอ จี นะคะ การให้ยาบางตัว เช่น โทซิลิซูแมบ นะคะ หรือกระทั่งการใช้ เอ็กโม หรือการใช้ พลาสมาโฟเรซิส เหล่านี้เนี่ยเป็นการรักษาขั้นสูง ซึ่งอาจจะช่วยชีวิตผู้ป่วยที่อาการหนักมากๆได้นะคะ อย่างไรก็ดีการประสิทธิภาพของการรักษาขั้นสูงเหล่านี้เนี่ย ยังไม่ชัดเจน จำเป็นต้องมีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมอีกมากนะคะ การจะใช้การรักษาขั้นสูงชนิดใดเนี่ยขึ้นอยู่กับความชำนาญของแพทย์ ความสามารถของโรงพยาบาล และการที่จะสามารถจัดหาการรักษาขั้นสูงเหล่านั้นได้หรือไม่ค่ะ